สวัสดีค่ะ สาวเรณูค่ะ อันนี้ก็สาวเรณูก็จะมา อุ้ย ไกลหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่าสาวเรณูไม่มีคนถือกล้อง อันนี้ตั้งโอ๋ฝรั่งค่ะ สาวเรณูจิมาเพาะ เห็นไหมเนาะค่ะ เห็นไหม สาวเรณูจิเลื่อน อ้อ เห็นไหมคะ เห็นเนาะ เอา แต่ว่านี่สูงหน่อย เห็นเนาะค่ะ เห็นเนาะ อ้าว เอาค่ะ อันนี้ก็ตั้งโอ๋ ตั้งโอ๋ฝรั่ง อันนี้ก็อุปกรณ์สาวเรณู <laughs> เดี๋ยวก่อนนะค่ะ แล้วสาวเรณู เอาทำเงินเนาะ วันนี้ก็วันหยุด วันนี้ก็สาวเรณูหยุดด้วยค่ะ แดดก็แรงหน่อยค่ะ แต่ว่าสาวเรณูไม่ชอบแดดค่ะ แต่ว่าไม่ชอบดำ แต่ว่าตัวเองก็ดำ แต่ว่าหมายถึงว่า <laughs> แต่ว่าเราอยู่เมืองนอกเนาะ มันเขาเรียกอะไรนะคะ แบบ เราอยากรอดนะคะ เอาละค่ะ แล้วสาวเรณูจะเอาไม้ ไปหาไม้มาแคะก่อนเด้อจ้ะ เอาหาไม้มาแคะ สาวเรณูก็ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรเลย ไม่มีอะไรพร้อมทุกอย่างเลย เอาต้นนี้เหรอวะ เอาต้นนี้แหละค่ะ แคะ พอแล้ว ละสาวเรณูจะเอาไปปลูกเด้อค่ะนี่ ตอนนี้อากาศสวีเดนกำลังดีค่ะ อากาศสวีเดนกำลังดี โอ้ วันนี้ก็ร้อนอยู่เด้อค่ะ วันนี้ก็ปล่อยลูกสาวมาค่ะ ปล่อยลูกสาวมา โอ้ย สาวเรณูชอบทำสวนค่ะ ชอบ ชอบ ชอบปลูกผัก ชอบแบบเนี้ยค่ะ โอ้ ถ้าอยู่บ้านเองคือจี สาวเรณูจีมีความสุขเนาะ แบบเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ แต่ว่าเราก็เอาตามที่เราเป็นอยู่อะค่ะ พูดไม่ได้เนาะ <laughs> เอาค่ะมา สาวเรณูก็ชอบบ่นเด้อจ้ะ สาวเรณูชอบบ่น แต่อย่าถือสา โอ้ นี่ค่ะ กำลังเพาะพอดีเลยค่ะ สาวเรณูก็หยุด 2 วัน สาวเรณูก็พยายามทำไหลมากที่สุดค่ะ พอเราหยุดแค่ 2 วัน เพราะงานสาวเรณูมันเป็นงานต้องดูแลคน 24 ชั่วโมงอะค่ะ เรา <sighs> เราต้องทำหน้าที่ โอ้ เวลาหยุดสาวนูก็บอกหัวหน้าเราอย่าโทรเด้อ ฉันหยุด 2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์นี่ เอ้ย 2 วันนี่ <laughs> เพราะสาวนูทักไปเข้าทำโอแล้ววันเสาร์อะค่ะ เราอาทิตย์นี้สาวนูก็ต้องเข้ากะอีก เสาร์อาทิตย์อีก สาวนูก็อยากอิสระมาทำคลิปนะคะ แต่ว่าเราต้องประวะทำค่ะ มีความสุข เพื่อนๆ ในเพจรออยู่ค่ะ <laughs> เพื่อนๆ น่ารักในเพจรอสาวนูอยู่เด้อ สาวนูรู้เด้อ <laughs> ใน YouTube คือกันค่ะ สาวนูมี YouTube ดาเด้อค่ะ คลิปเต็มอยู่ใน YouTube นะคะ อุ้ย ขอโทษขออภัย คลิปเต็มอยู่ใน YouTube เด้อค่ะ ใครอยากดูคลิปเต็มนะคะ <laughs> คลิปสาวนู คลิปเต็มอยู่ YouTube เด้อค่ะ อันนี้ก็คลิปสั้นก็อยู่ใน Facebook เนาะ เรียวอะค่ะ แต่คลิปเต็มก็อยู่ Facebook ก็ฝากด้วยเด้อค่ะ โอ้ย แต่สาวนูก็ขอบคุณค่ะ สาวนูมีความสุขค่ะ มีเพื่อนอยู่ในนี่ก็มีความสุขหลายค่ะ สาวนูมีชีวิตจิตใจ ทำนู่นทำนี่ค่ะ นี่ค่ะ ลูกสาวก็ดีใจกับสาวนูหลาย ยังไม่ถึง 1 โมงเช้าเลย มานั่งรอประตูแล้วค่ะ ลูกสาวเลยนูก็ได้ แต่บอกว่ามาม่ายังไม่พร้อม มาม่าต้องทำนู่นทำนี่ก่อน เราต้องเฝ้าเขาค่ะ สาวนูรักหลาย <laughs> โอ้ อันนี้ตั้งโอใหญ่สาวนูก็สวยเด้อค่ะ งามเนาะ งามเนาะค่ะ งามเนาะ งาม ถึงต้นน้อยๆ ก็งามเด้อนี่ค่ะ กำลังพอดีค่ะ กำลังเพาะพอดีเลยนี่ค่ะ กำลังเพาะพอดีเลย อ้าว อันนี้ก็เดี๋ยวสาวหนูรดน้ำเด้อค่ะ เอาวางไว้ก่อนเนาะ บ้านเองเป็นไงบ้างคะเพื่อน บ้านเองเป็นไงบ้างคะ บ้านเองคงจะร้อนเนาะ สาวหนูก็ได้ข่าวมาเด้อ มีฝนดาเด้อค่ะ แต่ก็ดีใจดาที่เรามีฝนดา สวีเดนตอนนี้ยังไม่มีฝนเด้อค่ะ แต่อากาศร้อน แต่สาวหนูก็ไม่รู้อะ ยังไม่ต้องการฝนค่ะ เพราะว่าสาวหนูอยากได้ร้อนนะ เพราะมันหนาวมาหลายเดือน <laughs> แล้วเราอยากร้อนนะ <laughs> สาวหนูก็กลัวดำ แต่ว่าก็ โอ๊ย เอามาวนตัวดำอีกแก อย่านะ อย่า อย่า <laughs> โอ้ย คนมันดำยังไงก็ดำนะ อย่าไปพูดเยอะ อย่าพูดเยอะ อย่าพูดเยอะ เอาอีกสักกระถางไหมคะ เอาอีกกระถางหนึ่ง แยกอีกกระถางหนึ่ง หนึ่งต้น สามต้นพอ แต่มีต้น เอาค่ะ อันนี้ค่ะ แล้วสาวยุ้ยให้ดูใกล้ๆ เด้อ นี่นะคะ นี่นะคะ หมดละ ตั้งโอสาวเรณู งามนะคะ งามนะคะ งาม อันนี้ตั้งโอพันธุ์ใหญ่ด้วยค่ะ พันธุ์ฝรั่ง เดี๋ยวสาวนูจะต้องเพาะก่อน เอาค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ